ออกจากวงเท่านั้นนะครับผมออกจากวงเท่านั้น
ตาคน
ออกจากวงเท่านั้น สวัสดี มากๆครับผมและนี่คือรายการโอฮาน่าบ้าพลัง เป็นรายการที่มีพลังอยู่ในตัว บัสซอมบับเบิ้ลบัตเตอร์คัพบัตเตอร์คัพ
เนี่ยมันเขาพับเกิร์ลไปที่
<laughs>
ด้วยพลังเหนือมนุษย์ที่มีอยู่ในตัว Blossom Bubble Buttercup
ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาแข่งซูโม่กันครับผมกติกาก็คือจับคู่นะครับผมแบ่งเป็น3ทีมนะครับผมใครชนะเข้าไปรอบต่อไปแต่ว่าใครทำคะแนนได้ดีที่สุด
กูเข้าใจมึงละว่าคนอ้วนเป็นยังไง
ทำไมอ่ะ
เนี่ยดูดิแขนมึงอยู่งี้เองอ่ะแขนมันบิดเองอ่ะ
คิดดูดิเรา ใช้ชีวิตลำบากแค่ไหนมาทำงานแต่ละวันอ่ะ
มึงก็ลดสิสันดาน
รถได้ไงกินไปเป็นล้าน
ที่มึงกินไปขี้ออกไปได้
จะได้ ที่ก็เก็บไว้ในถังแซก
ไม่มันได้สารอาหารไปในร่างกายมึงแล้วลดเถอะ
เสียดายไม่เอาหูหมดไปเป็นล้านใครรถบ้าวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแข็งแรง
คนอ้วนเป็นโรคภัยไข้เจ็บเยอะนะเว้ยดิ ฟังดิพูดแล้วฟัง พูดแล้วฟังดิ
นี่แนะนำหรือบังคับกูเนี่ย3ทีมนะครับผมใครที่เข้ารอบไปใครทำเวลาชนะได้ดีที่สุดมีสิทธิ์ไปรออยู่ที่รอบชิงเลยนะครับผม
ใครเขาท่อมันน้ำดันหรือเปล่า
มีอะไรไม่พอ
ดูดีๆนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวน้ำพุ่งขึ้นมานี่มันพวกเรากระเด็นกันหมด
น้ำดันเหรอ อ๋อ
ไอ้คุมึงตด
อะไรไม่รู้
อ๋อ
ตัวอะไรไม่รู้อยู่ยุงตูดมึง
ตด
แล้วก็มีลมออกมาแต่ไม่รู้ตัวอะไร
ไม่มันเมื่อกี้มันกระซิบอยู่มันตกใจเอ้ยตดใครไม่รู้ออกจากตูดมัน
มีสิทธิ์ไปรออยู่ที่รอบชิงเลยนะครับผม มาจับคู่แรกกันครับอาร์มกับสบอย คู่ต่อไปอูดกับบี
เฮ้ยสูสีสูสี
ที่เหลือก็จะเป็นเดอะมีนกับดิวนะครับผมคู่กันอย่าลืมนะมีจับเวลานะชนะให้เร็วที่สุดจะมีสิทธิ์ไปรอรอบชิงเลย
มีแบบว่าห้ามอะไรไหมครับกรรมการ
มี
ห้ามอะไรฮะ
ห้ามว่ากรรมการอ้วน ถ้ากรรมการปรับแพ้ทันที เฮ้ยอ้วนอ้วนเงี้ยแพ้เลย
ถ้าว่ากรรมการคุณสมบูรณ์
เฮ้ยมันก็ทางอ้อมอ่ะ
ไอ้สมบูรณ์เนี่ยคือดีนะเว้ย
เรียกว่าพี่ปกป้องพอ แค่นั้นพอ
เรียกน้องได้ไหมเรียกน้องได้ไหม
อ่ะแล้วกูเรียกแบบไอ้กรรมการก็ไม่ได้เลย
ร้องอะไรไม่ได้
ได้เหรอ
ไอ้ไม่ได้
โอ
จ่องแจ๋ง้อ่ะจ่องแจ๋งได้ไหม
จ๋องแจงได้ปะ
จ่องแจ๋งทำไมเรียกกูจ่องแจ๋งได้ก่อน ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าถามดูได้ไหม
ทำไมเรียกกูจ่องแจ๋งอ่ะ
นึกจะพูดก็พูดอีก
ไปดูคู่แรกกันเลย และคู่แรกของเรา อาร์มกับสบอลยังรอก่อนพร้อมแล้วเข้าที่ครับผมเตรียมตัว ใครให้ขึ้นเท้าเนี่ย
หมด
เอ้ามันน้ำกระเด็นใส่
ดูมา
ทำอย่างนี้ไม่เหรอสองฝั่ง
กรรมการ
ดูมา
บอกว่าอยากกระทืบเท้าบวกคนละ10 คะแนน
บวกคนละ10 วิ
เฮ้ยมึงทำตามเขาเหรอ
เขาบอก
ทำไมอ่ะเป็นกรรมการอ่ะทำไม ออกจากวงเขานั้นนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว อะไรกันนักหนาวะเนี่ยข้างหลังเนี่ย
โอ้หน้าฉีดที่ผาย
ร้อน กูร้อน
อย่าลีลากับกรรมการ
กูร้อน กูร้อน
เอาผมจะเป็นลมบ้าหมู
ถ้าพร้อมแล้ว
เร็วๆเดี๋ยวฮอเขาจะมาจอดอีก
เริ่ม
เฮ้ย
ไป
ระวังจะตามไม่ตาย
ออกจากวงเท่านั้นนะครับผมออกจากวงเท่านั้น
โอ้ยเฮียตา
ออกจากวงเท่านั้น เฮ้ยเก่งว่ะ ไงครับ
โดนโดน
อะไรที่กูชนะเนี่ย กูไม่อยากชนะ อยากแพ้
ลุกขึ้นมา
ไม่อยากชนะ
ลุกขึ้นมา
อยากเล่น
มึงชนะ มึงชนะ
กูไม่อยากเล่น
ไม่ได้ผู้ชนะคือ
กูอยากแพ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กูอยากไปพัก
ผมรู้เลยว่าคุณทำเวลาได้นานมากแค่ไหนแต่ว่าคุณชนะครับผม
ดีใจเลยดิ
ดีใจหน่อย
ร้อนอยากไปนั่งเฉย
เป็นที่หนึ่งเลยนุ้ย
ตะบอลแพ้ใช่ไหมครับไปนั่งตรงนั้นก่อนอ๋อตั้งในร่มเหรอไม่ชนะเรา ยืน ข้างหลังนี่ ไปดูคู่ต่อไป และคู่ต่อไปคือบิ๊กกับอู๊ดครับผม
บอกเลยกูของจริง
มีอะไรจะบอกคู่ต่อสู้ไหม
ไม่มีครับ
โอเค ถ้างั้น พร้อมแล้ว เริ่มเลยเริ่มเลยครับผม
ติดลังต้อง เฮ้ย มันติดเล่นนะมันติดเล่นนะ
เฮ้ยออกมา
ยัง
ออกมา โอ้ย ไอ้อู๊ดดีแต่ทางตาย
ไปได้อีกไปอีก
ชอบอยู่ชอบอยู่ ครับเอาไป ได้ว่ะ โคตรลายครับผม
ยัง
เกือบ
เอ้ยตา บิ๊กนี่ล้างหน้าบิ๊กทางนี้
พอแล้วเฮ้ยเฮ้ยแล้วขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังต้องออกเต็มตัวเท่านั้น เอาไงเอายังไงบิ๊กเอายังไง
ไอ้สัตว์จะล็อกเนี่ย
ไอ้คอมโบมาเป็นชุดเหมือนกัน
เฮ้ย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 เชือก
สองมหาชัยชัย
โดนเอา
โดนจริงโดน
ต่อยางเข้าไป
ได้ไป
ต่างฝ่ายต่างเจ็บต่างฝ่ายต่างเจ็บ
เฮ้ยผลักเลยผลักเลยผลักออกเลยผลักออกเลย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยากแพ้
ได้หาเดียวก็เอาแล้ว
ได้หาเดียวเด้งออกแม่งเลยเอาหัวชน
และผู้ชนะก็คือ โอ้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเวลากันนะครับผมว่าใครจะได้มีสิทธิ์เข้าชิงกันเลยคู่ต่อไป และคู่ต่อไปเดอะมีนกับดิวไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนกูจะรำคาญฝั่งไหนดิเนี่ย โอ้ย ถ้าพร้อมแล้วยืนตรงกลางครับผม เฮ้ยวิ่งน่ารำคาญจริงเว้ย ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม เฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ย
แท็ก
เฮ้ย
โอ้อยากลงว่ะ
เที่ยวกันหน่อย
เฮ้ย ยัง
เฮ้ยอย่าเล่นดิเอาจริงดิ
สู้
ดันกัน เดี๋ยวนะ คุณไม่อยากชนะใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม
กูจะดันมึงออก
แหมดันออก ไม่อยากชนะก็บอก
พี่แสดงเหรอ พี่แสดงเหรอ โอเค
วันนี้เหมือนแกล้งแพ้เลย
แกล้งแพ้
มากเลยแกล้งเนี่ยต้องปรับชนะเลยนะ
มา ปรับชนะเลยดิวชนะ โคตรฐานลงเลยทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
กติกาเฮียอะไรปรับชนะด้วย
โคตรฐานเลยอ่ะมันยืนให้ผักอ่ะ
มันยืนให้ผักอ่ะ
ไม่ได้ดิวชนะดิวเข้ารอบตานี้ดิวเข้ารอบนะครับผมเรามาดูว่าใครทำเวลาดีที่สุดใน3ทีมนี้ขอคะแนนครับ
และคนที่จะได้เข้าไปรอในรอบชิงนะคะก็คือคนที่ทำเวลาไปได้ 22.81 วินาที
เฮ้ยไวมาก
ก็คือพี่อา
หมด ความหวังนั่งน้ำตา
เพราะฉะนั้น อู๊ดเจอดิวนะครับผมไปดูกัน และคู่ semi-final ก็คืออู๊ดกับดิว โอเคพร้อมแล้วตรงกลางนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเริ่มอย่านะอย่าอ่อนแอนะอ่อนแอปรับชนะนะ
เฮ้ยโอ้โหเอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มออกอาการแล้ว
ง่ายชิบหาย
เริ่มออกอาการแล้วเริ่มออกอาการแล้วจะคานออกนอกวงแล้ว
ดูอยู่
โอ้โหคานออก
ดูอยู่
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ให้เธอทำตัวของเธอ
ครับ
เด้งเชือกเด้งเชือกดิ
เฮ้ยออกเลยออกเลยออกเลย
ระวังหน้าแตก
วุ้นหลับได้เลยหลับไปเลยวุ้นหลับเลยโดนหนีบหลับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย
ใครนะต้องมาเจอกูนะ
ดูมึงอยากสู้มากเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยท่าอะไรเนี่ย
โอ้ย
อุ้ย
เอาคุยแล้วคุยแล้ว
อะไรกันรู้ไปไหน
เอาไงบอกว่าจริงจะได้จริงบอกจริงจริงเปล่า
ไม่
แตกไม่แตกตอนเลยเดี๋ยวก่อนหูเลือดหูเลือดหูแตกจริงเหรอ
ถลอกเฮ้ยเลือดอีกแล้วอ่ะ
เลือดหูเลือดหูออกเลือดหูออกโอ้โหเล่นกันโหดจังวะ
โอเค งั้นโหดกรรมการขอตัดสินนะ
รายการนี้โหด
ดิวเป็นคนทำอูเลือดออกดิวชนะ นี่แหละแตก แตกอาชีพ
โอ้ตอนประถมมึงไม่เคยเรียนพละหรอแบบว่าเก็บคอมเข่า มึงโดนตลอดเลยกูเห็นอะเฮ้ยมามัธยมพยาบาลก่อน
ประถม
เลยดิวมึงทำกูเลือดไปเนี่ย
โอ้โหอย่าไปเล่น
ไม่เอาเลย
เรื่องมึงนะมึงทำโชคดีนะกูไม่เป็นไรอ่ะ
กูไม่อยากแพ้จะขาด
ก็มึงเก่งอ่ะดิว
เก่งเกินอ่ะ
เก่งเกินอ่ะ มาแชมป์เลยป่ะ
ได้ รอบต่อไปเลยดีกว่ามารอบชิงเลย และถึงคู่ชิงแล้วครับผมเป็นอาร์มกับดิวผู้เก่งกาจครับผม
เฮ้ยสองคนนี้เขาเป็นการแข่งขันที่ไม่รู้ชนะจะได้ยังไงอ่ะ ไม่ได้บอกด้วยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะมึงยังไม่เลิกอีกเหรอ ทุกตาเลยอ่ะอย่าลืมนะอ่อนแอปรับชนะนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม เอาเว้ยเอาเว้ยจริงจังหน่อยเว้ย เฮ้ยลงมาเฮ้ย
เฮ้ยแกล้ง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 
แกล้งปะเนี่ย
แกล้งแกล้งหรือเปล่า
ต้องออกทั้งตัว
ง่ายลงง่ายมากเลย
ต้องออกทั้งตัวนะ
อันนี้มันโหดว่ะ ช่วยด้วยครับท่านี้อันตรายชีวิต
เฮ้ยใช้สแตนว่ะ พยายามใช้สแตนครับ
ดูเขา
เฮ้ย
ปัญญาอ่อน มากเลยดิช่วยด้วย ช่วยด้วย
เลยเหรอ
ไอ้เดี๋ยวโอกาสนี้แหละ
ดิว
โอกาสนี้ โอกาสนี้เราสู้แล้ว มันสู้แล้ว
ไอ้เดียว
โอกาสนี้
ไอ้เดียวสู้
โอ้ย ตายอีกแล้วเฮ้ยมันใช้ท่าไม่ตายเรียกเพื่อนว่ะ ท่าไม่ตายเรียกเพื่อน เฮ้ยเรียกเพื่อนเลย โอ้ยทำไม่ตาย โอ้ย โอ้ย
แยกคู่ตอนนี้แยกคู่เลยนะครับ
โดนอะไรกัน
โอ้ยเตะพื้นโอ้ยเตะพื้นเจ็บ
เฮ้ยเตะพื้นเลยเหรอ มีสิทธิ์ชนะเนี่ยเตะพื้นอ่ะมีสิทธิ์ เดี๋ยวก่อนแล้วผม เดินออกข้างนอกครับ เดี๋ยวก่อน
มันอยู่ในนอกวงเลยเว้ย กำลังโง่ เป็นอะไรไม่อยากชนะกันวะ
มึงได้แชมป์ไปแล้ว คนที่ได้แชมป์ก็ต้องมาไล่ลำโชว์บนนี้
ต้องลำ
ต้องลำโชว์
3 นาที
อันดับแรกนะครับผม
นั่งในร่ม
อันดับแรกนะโขกให้ผู้แพ้ก่อน ส่วนผู้ชนะจะมีเวลา airtime ทางผ่านกล้อง ให้พูดปิดคลิปหรือพูดฝากของตัวเองพร้อมไล่ลำบนเวทีครับผม เอาเราพัก
ไป
โอ้ยยี่ฉายุว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้บุ๊กเดี๋ยวกำกับให้เขาพี่เขาพูดเลยนะแล้วลำด้วย
ได้ครับพี่ได้ครับ
อย่าทำอย่างนั้นบ้างจังฝากช่องกูด้วยนะเว้ย ไหนๆดอกทีวีแล้วฝากช่องกูด้วย
เดี๋ยวพูดให้หมดเลย
ฝากหน่อยเว้ย
เนี่ยนะคนประสบความสำเร็จมักจะโดดเดี่ยวเสมอ
ไล่ลำด้วยไล่ลำด้วย
ว้าวก็สำหรับวันนี้ผมก็คือผู้ชนะนะครับ ก็ฝากอย่าลืมไปกด sub กดไลค์ช่องดีโอสตอรันนะครับผมถึงนานๆจะลงคลิปที แต่ก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่ทิ้งคนดูไปไหน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ช่องโอฮาน่ากดกระดิ่งกดติดดาวเจอสวยหาที่โอฮาน่าช็อปแล้วก็สติ๊กเกอร์ไลน์แล้วก็ยังมี TikTok โอฮาน่าก๊อปปี้เข้าไปกดไลค์กันได้มีคลิปใหม่ๆลงทุกอาทิตย์นะครับผมแล้วก็ท้ายจากการโอฮาน่า ก็เข้าไปจักรวาลหน้าเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับผมมากมายหลายช่องทางสำหรับวันนี้โอฮาน่าขอลาไปก่อนสวัสดีครับพุ่มเกซุ่มบะพุ่มบะ พุ่มเก
OHANA
โอนา